ณ เวลานี้ความก้าวหน้าของการก่อสร้าง พุทธอุทยานนครสวรรค์โดยเฉพาะในส่วนของพุทธมณฑลประจำจังหวัดนครสวรรค์นั้นณขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้าง พระประธานพุทธอุทยานนครสวรรค์ นั่นก็คือองค์พระใหญ่ หน้าตักเก้าวาหรือสิบแปดเมตร ซึ่ง มีทินานามว่าพระพุทธศรีสัพพัญญูณขณะนี้องค์พระนั้นได้ดำเนินการ ก่อสร้างแล้วเสร็จไปในส่วนหนึ่งแล้วประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ องค์พระทั้งองค์นั้นได้หล่อโลหะทองเหลืองและก็ได้เชื่อมประกอบเข้าครบเสร็จทั้งองค์แล้วณขณะนี้เหลือแต่การที่จะขัดแต่งและทำสีทององค์พระใหญ่ต่อไปคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านี้ พร้อมกันนั้นทางคณะกรรมการโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ ก็ได้ดำเนินการให้ทาง สถาปัตย์ และก็วิศวะนั้นได้ดำเนินการออกแบบโดยเฉพาะศาลาลายเก้าหลังณขณะนี้ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะดำเนินการก่อสร้างต่อไปราวกันตก รวมกระทั่งพื้น พื้นลานบูชาชั้นสามทั้งหมดนั้นณขณะนี้ก็ได้ดำเนินการ ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะดำเนินการ ก่อสร้างและดำเนินการจัดทำส่วนต่างๆที่ออกแบบเสร็จแล้วนี้ ประมาณต้นเดือนมิถุนายนศกนี้เป็นต้นไป คาดว่าจะแล้วเสร็จ อีกประมาณสามหรือสี่เดือนข้างหน้าน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนศกนี้ น่าจะแล้วเสร็จในส่วนขององค์พระใหญ่และก็ลานบูชาราวกันตกและศาลาลายเก้าหลังที่ กำลังจะดำเนินการก่อสร้างนี้หลังจากก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนขององค์พระและอาคาร ประดิษฐานองค์พระใหญ่นั้น ชั้นสองชั้นล่างก็ชั้นที่สองนั้นอาจจะยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ แต่ ชั้นสามขึ้นไปถึงองค์พระใหญ่ทั้งหมดนั้นน่าจะเสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์ หลังจากนั้นก็จะดำเนินการ สร้างดำเนินการก่อสร้างต่อไป แล้วก็จะจัดให้มีการสมโภช องค์พระใหญ่อีกครั้งหนึ่งในประมาณ ต้น เดือนมกราคมหรือปลายธันวาคมศกนี้หรือต้นเดือนมกราคมศกหน้า ก็ยัง จะประชุมประการอยู่ว่าจะดำเนินการสมโภชองค์พระใหญ่กันอีกเมื่อไหร่น่าจะเป็นประมาณปลายเดือน ธันวาคมศกนี้และก็หรือประมาณ เดือนมกราคมศกหน้า หลังจากนั้นก็จะให้ สถาปัตย์ ได้ออกแบบเรื่อง landscape landscape นี้เป็นเรื่องสำคัญจะต้องมีต้นไม้ จัดทำส่วนต่างๆให้สมบูรณ์เรียบร้อยใช้ ใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นระบบการประปาไฟฟ้า การปลูกต้นไม้ให้เกิดความร่มเย็นนั้นก็ได้จัดดำเนินการต่อไป แต่ณขณะนี้ทางโครงการนั้นได้ดำเนินการปลูกต้นไม้ไม้พันธุรักษ์ไว้ในส่วนหนึ่งแล้วส่วนพุทธมณฑลจังหวัดนครสวรรค์ คาดว่าอีกประมาณสัก สองสาม ปีต้นไม้ก็คงจะให้ความร่มเงาร่มเย็นแก่ พุทธศาสนิกชนหรือท่านที่ผ่านไปผ่านมาได้มาแวะกราบไหว้บูชาองค์พระใหญ่ก็จะได้รับความร่มเงาร่มเย็นโดยทั่วกัน